สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
สวัสดีผู้ดวนนะครับเนาะ
ครับ อันนี้พอดวนแล้วครับบัดนี้มาเปิดแท่นอันแม่นางนะครับเด้อมื้อนี้
ครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี เบิ้งเลยครับบัดนี้มีให้ไล่สามคมยังไงเลยครับบัดนี้หนีบ่ออกเลยบัดนี้มีแต่คมยังไง
ครับ ไม่
สามคมหามาอย่างยากเลยครับ ตอนนี้บัดนี้ก็ขอให้คุณอนันต์เบิ้งแต่ละคมแต่ละคมไปเลยครับบัดนี้
ครับ พี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่าแม่นางนะครับเนาะบ้านโนนเพชรครับ ตำบลหนองแวงโสภา อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้มีอยู่สามคนเนาะพ่อดวนเนาะ
มีอยู่สามคมครับมื้อนี้
อืมมื้อนี้แม่นาง
หาบ่ได้ครับ
หาให้ได้สามโคมครับแต่ว่าแต่ละโคมเนี่ยพี่น้องกับเบิ่งเอา ใหญ่บ่ใหญ่งามบ่งามแดงบ่แดงกสิพาเบิ่งต่อจากนี้ไปครับ
ว่ามันแดงกว่านี้คือที่บ่มีอีกแล้วล่ะครับบัดนี้
ปันเอาสีท่าบ้านท่าไว้ครับนะป้าดเนาะ
ครับ ว่ามันแดงกว่านี้ว่าสิบ่มีอีกแล้วครับเมื่อพูดอ่ะ
อัน พูดอะ โคมแรกนี่เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่
เออ ครับ
ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
โอ้โห ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับไม่ยิ้มหนาหนาจนยนยุ่ยๆด้วยครับเด้อพูดอะ ครับ เก็บสีมาดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ ตัวนี้แม่ก็เก็บสีมาดีลูกก็เก็บสีมาดีเบิ่งโค่นหางลูกสาวเพิ่น
นี่ครับใบหลอดมีครบครับ
อ่าขอเบิ่งใบทับลูกเนาะครับเนาะ
ครับนี่ซีไว้ศูนย์เก้าหกครับเบิ้งดากมันพร้อมเลย
นี่ครับ ซีวาย ศูนย์เก้าหก
เบิ้งครับ
โอ้เป็นตาอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แท้ มันแดงเข้มงามพอเนาะ
ครับมันงามโพดครับ
อืมแดงสีเปลือกดูพอดีครับเนี่ยตัวนี้ นี่ครับเอามือเพิ่นเกิดรถเนาะ
ครับ
สิบแปดธันวาคมหกสี่ ไล่มาเลยครับ ธันวาคมหกสี่
หกเดือนเจ็ดเดือน
อืม
ที่เข้าเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
เดือนพ่อกับเดือนเจ็ดเนาะ
ครับ
อ่าอยู่เดือนพันเจ็ดเดือน เมื่อเบิ่งควมยุ่ยควมย่นของเพิ่นนะครับ <laughs> บั้นท้าย
ถึงจะลูกมันก็ได้เป็นแสนแล้วครับเนี่ย
เอ้ยเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บพี่น้องเบิ่งเล็บ
สวยครับสวย
สูงมันสิได้ร้อย
ร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะครับ
ยี่สิบห้าเลยเนาะ
ครับ
หลังเป้เล็ด
เบิ้ง งามครับ
งามทั้งเมียทั้งลูก
เบิ้งแม่ครับบาดนี้เบิ้งแม่เล็บดีครับ แต่ว่าแม่อันอยากหูสอยน้อยนึงเลยครับมัน
ใส่หูทั้งไหนโอ้หูพุ่นนะครับหูด้านซ้าย
ครับ ครับมันถือกันนั่นครับ
หูด้านซ้ายสอย
ครับมันถือลวดหนำ
การยืนการยกบ่ว่าลูกบ่ว่าแม่ครับงามครับดากเบิดเพอเวอร์
แล้วก็ทับแล้วครับ
ขาตรงหลอกตั้งเอาแม่ทับไปหรือเปล่าครับ
ครับแม่ทับแล้วมันจะได้หาสิบมือแล้วครับแต่
ทับทับยังครับ
แต่ว่ายังบ่ทันตรวจครับบิ๊กโชครับ
โอ้ มาเบิ่งนะครับเด้อพูดอ่ะ
งัวนอก
บือ <laughs> แดงข้างแดงแน่พี่น้องเอ้ยครับเบิ่ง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 
เมืองยาง
เอาเบิ่งแม่เพิ่นกันเนาะครับเนาะ
ครับพูดอะแม่
เจ้าบิ๊กโชมงจากมงคลฟาร์มครับ ทับใบมือวันที่ยี่สิบพฤษภาคมหกห้า
ครับ
พฤษภามิถุนากรกฎา
ครับมันจะเข้าสองเดือนแล้วล่ะ
สิเข้าแต่แต่เขาไม่ได้พ่อตรวจเนาะ
บ่ท่านตรวจครับบ่ท่านพ่อตรวจครับ
อื ม
ขายเนื้อค่าทองเป่าครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ขายในหน้าทองว่าง
ครับเพราะว่าบ่ท่านตรวจครับ
ขั้นแม่นพี่น้องได้ไปนี่ตรวจ
ไปตรวจเอาเองครับ
ทับ ได้ลูกติดท้องนี่โอ้ยปานถึงวันที่หนึ่งครับ แม่นี่สูงสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบนะครับเด้อนี่ความสูงร้อยห้าสิบพุ่นลูกเพิ่นเรียนไปเรียนน้ำมูครับมาเบิ่งบันท้ายครับ
ครับ เบิ้งบรรทายแม่เลยครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับ
บันท้ายกลมอูดลูดแม่นี่เก็บสีมาเนี่ยนี่เลยครับ
พูดอ่ะย่างอ่ะพูดอ่ะ
สภาพลงสภาพเรียบเด้อครับเด้อดี นี่ครับบ่หายเลยเนาะ
บอบอครับเบิ้งเลยครับเบิ้งเล็บเบิ้งหยังดีเบิด
นี่ ครับ
อันมีตำหนิน้อยว่าหูสอยน้อยแล้วครับ
เออมีหูหูด้านนี้นะครับนี่นี่
ครับ
นี่หูด้านนี้สอยจากหน่อยโอ้ยืนงามครับแม่นี่
เบิ้งเลยครับ
ผู้ที่
แน่นหนาถาวรนี่ดี
ผู้ที่อยากได้งัวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับสืบไปเอานอแนวเด้อครับเด้อสีเก็บสีนี่เนียนสีหาบ่ใครพอดูปานใดครับก็มีอยู่ครับบ่ใครพอดูปานใดเนาะ
โอ้ก็ผมว่าขันมันเนียนกว่านี้ไปอีกแล้วคือหายากก็ดอกครับ
ขอบตาดำขอบผู้ดำ หน้าขาดำ เอาครับวันนี้วันนี้ก็สิไล่ลูกมา
ป่านนี้เปิดราคาเพิ่นฟังก่อนครับ
เดี๋ยวซับไล่ลูกมาร่วมกันก่อนค่อยเปิดราคา
โอ้ เจ้
เอาครับไล่ลูกมาเด้อครับเด้อบัดนี้
เอา
โอ้แม่นี่ก็มานํกันอืดแดงคักแดงเนี่ย
อืมเพิ่นเบิ่ง
อันลูกได้เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
แม่ก็ทับไปเข้าสองเดือนนี่แหละพี่น้อง ราคาครับเปิดร้านเลยครับนี่
เปิด หกหมื่นอ้อเปิดหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันพี่น้อง
ครับต่อรองได้คือเก่าครับส่งหอดบันไดบ้าน
ห้องไว้ต่อรองได้
ครับ
เอาครับส่งฮอดมาได้บ้านกักด้วยครับเด้อ นี่ครับมาเบิ่งความหนาความยุ่ยความย่นของลูกสาวเพิ่นลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเด้อครับตัวนี้ปื้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พูดอะ
เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับเนาะ เอ้ย งวดจะได้ขมาสีแดงคักแดงแน่แท้ บานเอาสีท่าบานท่าใบพี่น้อง
แต่ถ้าเขาเอาไปประกวดก็ว่ามันสีจังสีแล้วครับนี่ว่ามัน
โค่นหาง เอ
บ่ปานนี่ซ้ำบายได้เลยครับบายได้เลย
อโค่นหางเบิ่ง เบิ่งเบิ่งโค่นหางพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
ป๊าดสีอ่อนซ่อนสีพี่น้อง อ่อนซ่อนงวดสีแดงคักแดงแน่แม่เพิ่นนี่เก็บสีงามอีหลีครับสีแม่เพิ่นนี่
แม่ทั้งแม่ทั้งลูกครับได้กันเบิด
สีเนียนขนาดเลยครับสีแม่ นี่พี่น้องระเบิง โอ้ยืนงามถึงเหรอ
ยืนงามครับ <laughs> ครับ
ยืนถ่าเจ้าของเลยวะเนาะ เอาครับผู้ใดเป็นเจ้าของเนี่ย
เบิ้งคักๆเลยครับนี่เบิ้งเลยนี่ครับ
เบิ้งคักๆรถเนี่ย
เบิ้งยืนให้ย่างงามๆเลยครับนี่ตอนนี้
เนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันบาท
ส่งหอดบ้านครับ
ในทองก็ทับเจ้าบิ๊กโชว์ไว้
ครับ
สิเข่าสองเดือนพอดี
ทับง้อนอกไว้
พอเลือดลอยขึ้นกันในทองเนาะ
ครับ มีแต่พอเรียบร้อยเลยครับมานี่
ตัวนี้เป็นงัวลูกตัวใดครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สามในทองกันปะโอ
แมนครับ
้ ลูกตัวที่สองตัวที่สามในทองได้อพี่น้องเด้อ อู้มักแต่มันนิ่งดีเนาะ
ครับ
นิ่งดีคุณดีเชื่องดีครับเนี่ย
ง้อประกวด
ปันปันยืนเข่าประกวดปะพูดอะ
ครับ
ยืนโชว์ให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งเลยตัวนี้ อยากไปอยู่น้ำเจ้าของกันตัวนี้ ย่าง พูดไหนยังบ่อยากย่างเสือ ย่างเบิ่งนี่ละย่างพูดอะปื๊ดคุณแต่ง่วงไหม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้เอาครับ เบิ่งเอาคักรถผู้ใดเป็นเจ้าของ
เบิ่งเลยครับนี่บัดนี้มันก็ยืนอยู่กับแม่กับลูกนี่มันก็
เบิ่งด้นๆคักๆนี่มันก็ตัดสินใจซื้อง่ายเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับเบิ่งภาพผิดเข้าเดียวก็มันก็เบิ่งบ่ทั่วจังว่าแหละครับ เล็บนี่งามๆนี่ครับเล็บนี่
งามทั้งแม่ทั้งลูกครับสักดีปะยัง
ภาพเล็บ นมก็บ่มีติ่งได้ไหมนี่เนาะ
บอครับว่ามีติงจักตัว
พี่น้องคุณบ่คุณทำได้บ่น่ะ
<laughs>
นี่ครับ คันว่าบ่คุณทายระดับนี้ไว้เด้อครับเด้อ
บ่ได้ครับบ่ได้ปานนี้มันเรียนแล้ว
เออคันว่าบ่คุณน่ะ นี่ครับ
เหลียวเบิ่งกล้องพร้อมบัดนี้
ขาแม่ก็งามเนาะ
ขาก็งามครับเปิ้นใหญ่ดีทุกตัวครับ
โค่นหาง โค่นหางลูกงามครับเนาะ อ้าวพี่น้องบัดนี้เบิ่งข้างแล้วเนาะ คมนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ทักเอานะพี่น้องเนาะ
ครับ
มาเบิ่งหน้าคอกเลยแห่งดีครับ
มาเบิ่งหน้าคอกก็แห่งดีแหละครับ
ครับไปพาเบิ่งโคมที่สองนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งโคมที่สองกำลังไล่มาหาแม่ โคมนี่ แดงบ่แพ้กันครับลูกก็ได้ ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับ
โอ
พริกแดง้เนี่ย ห่วยบ่แพ้ที่ไว้กันหรอครับ
บ่แพ้สีว่าคือกันเว้ยพุ่นเนาะ
เง่าครับ
เลยยาวเด้อเพิ่นนี่เนาะ
ครับเง่าสูงครับตัวนี้
ยาวสูงจักเดือนแล้ว
ตัวนี้มันสิบเอ็ดเดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
ลูกพริกแดง บัดนี้แม่เพิ่นทับยังไว้ก่อน
แม่เพิ่นนี่ทับบัน เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับ
มีบัดนี้ครับมีแต่หนักเลยแข็งจังเลยบัดนี้ โคมนี่โคมใหญ่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นก็ใหญ่
นี่ครับตัวเกิดแล้ว
อันนี้พริกแดง
ครับตัวเกิดแล้ว
บราโว นะครับตัวเกิดมือวันที่ ธันวาหกสามเนาะ
ครับ
อืมเกิดธันวาหกสามนะครับเด้อ บัดนี้ได้ทองทับใบเขาเพิ่นครับ
ครับ
ได้ทองทับสามหนึ่งไว้
ครับ
นี่ครับทับวันที่ยี่สิบมกราคมเนาะ
มันทับสองเทียตัวนี้
ทับครั้งที่สอง
ครับ
ยี่สิบมกราคมหกหาครับทับไว้
ครับ ไปออกตุลาพุ่นละนี่แล้วมันก็เขียนไว้
ตุลาพอดีอันนี้เขา
ครับ
มั่น หกเดือน
เจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนเข่าแล้วครับ
หกเจ็ดเดือนวะ
รับประกันเจ็ดเดือนเข่าแล้วครับ
ตัวนี้รับประกันเด้อครับ
งวดตัวนี้
เคเอฟสามหนึ่งในทอง
ครับ ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยแม่ลูกผมเนี่ย
เจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนแล้วตัวนี้
รับประกันทองครับตัวนี้บาทเนี่ยมันสิขายในค่ารับประกันทองนะครับเด้อ
ตัวนี้รับประกันทองขายขายในค่าของไงทองไงเลยครับตอนนี้
ลูกสาวเพิ่นนี่สิบเอ็ดเดือน
ครับถ้า
สูงอยู่ร้อยสามสิบได้เนาะ
ครับลูกสามสามสิบห้าได้แล้วครับ
อืมสามสิบห้ามี
ลูกมันน่ะ เบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง
ตัวนี้คุ้นคุณได้พี่น้องเนี่ยเนี่ย
ลูกพริกแดงครับตัวนี้
คุณครับครับเบิ้งเบิ้งคุณข้อ คุณเท่าจังได้ก็ได้ครับนี่ บาจังได้ก็ได้ลูกตัวนี้ ให้คนเกาให้อย่างเดียว
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเครื่องแม่เครื่องลูก เบิ้งเครื่องแม่เครื่องลูกเลยครับ
<coughs> หนานุ่นตัวสวดแม่
ครับ
ลูกได้เพิ่นครับเนี่ยยืนอยู่นี่
ลูกที่สองครับตัวที่สามรับประกันว่าตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามในท้อง
เพราะว่าสื่อว่าเดี๋ยวเห็นครับสื่อว่า
ลูกดินหรือตัวนี้เนาะ
ครับลูกมันดินแล้วครับ
ลูกดินแล้วครับไม่สูงเลยครับแม่
สูงร้อยหกสิบสามบวกเลยครับ
สูงร้อยหกสิบสามบวก
ครับ เบิ้งเบิ้งผมสูงร้อยหกสิบสามเนาะผมไปบังบ่เห็นผมพุ่นเนาะพูดอ่ะเห็นบ้าน
เอา นี่ครับมันเท่าไหร่
พูดอ่ะ
สูงร้อยหกสิบสามในทอง เค เอฟ สามหนึ่งรับประกันทองลูกพริกแดงยืนอยู่นี่
เบิ้งถ่ายเบิ้งหยังครับโอ้ผมละสอนว่าไง
บันนี้ ปาดตัวนี้โคมนี่ใหญ่ครับเด้อครับเทิงได้ใหญ่เทิงได้แดง เทิงได้เลือดสูงในท้องก็เลือดสูงรับประกันท้องพร้อม
มีแต่พอนอกครับ
เฮ้ย แดงคักแดงแน่
มีแต่เลือดลอยใส่กันเลยบ้านี้
บันนี้ โคมนี่ รับประกันท้องนี่
เบิ้ง ครับ
เขาเปิดไว้หลายมันเลยครับนี่
สิบเจ็ด กับแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ รับประกันท้องเจ็ดเดือนเลยครับตัวนี้ลูกดินแล้วครับ
ถูโถครับ
<laughs> เบิ้งปืนครับเบิ้งปืน
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเหนือคำบรรยาย นี่แหละพี่น้อง มันใหญ่หลายมันแดงหลายมันงามหลายมันก็เลยเหนือคำบรรยายแม่พี่น้องจักสิบรรยายวางใดเด้อครับนี่พี่น้องก็เบิ่งเอาครับพูดอ่ะ อันนี้ก็อยากให้แต่ผมมาเกาให้เด้อครับนี่ อยากให้ผมเกาไหมนี่ไหม นี่ อยากจะให้ผมเกาให้ไหม
ครับ เบิ้ง
โอ
คุณครับครับคุณคุณ
้ ยอยากให้คนเกาผู้ใด กี่ขั้นเกาย้อนไปเด้อครับนี่ ให้เจ้าของเกาให้ด้วยนี่ น่าให้เจ้าของเก่า
เงาดีครับเงาดีแล้วก็หนาดีครับลึก
ร้อยสามสิบหามีเนาะ
ครับ
ปื๊ด
แล้วเบิ้งสีเบิ้งทายางยืนมันครับ
อนาคตดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับนี่
แต่ลูกมันก็ได้แสนหนึ่งเลยครับนี่
ว่าว่าก็สร้างเลยครับ อยู่ประมาณนี้แหละใกล้ๆแล้วล่ะ แม่กับ เค เอฟ สามหนึ่งในทองพี่น้องไปรุ่นเอา
ครับ แต่แม่มันก็ได้หลายแล้วล่ะครับนี่แม่มันใหญ่ครับ
แสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับโอ้
ส่งฮอดบ้านครับ ส่งฮอดบ้านฮอดตีเขาล่ะครับ
เครื่องเข้าติดมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเอาบาทเนี่ย งัวผู้ใดเป็นเจ้าของเพิ่นกะ โทรสั่งจองเลยเด้อครับ เรื่องสูงร้อยหกสิบสามแม่เพิ่นเนาะ
ครับเบิ่งเบิ่งเลยครับนมบ่มีติงมีต่อยเลยครับแต่ว่าห้อยเป็นลำปีมันเศร้าแล้วล่ะครับสามสี่ตุ่มนั่นอยู่แม่มันนั่น
ลูกก็ร้อยสามสิบห้าขึ้น อ่า ห้อยลูกก็จันผลขนปงเลยเป็นแต่สมัยตะกี้แล้วมันบ่
ครับ
นี่เป็นแต่สมัยตะกี้นะครับนี่ลำปีเพิ่นนี่
แต่ว่ามันเศร้าเบิดแล้ว
ขนปง แม่ก็ยุบเลยนะครับเด้อแม่ก็เศร้าแล้วนี่
ครับ
นมบ่มีติงเนาะ
บ่มีติงครับ
โอ้สอนโคบนี่เด้ใหญ่ทั้งแม่ใหญ่ทั้งลูก
เงาพร้อม
ใหญ่ทั้งอยู่ในท้อง หรือเบิ่งพี่น้องหรือเบิ่ง ไก่คนไทยครับใครคนไทยเนี่ยเนาะแม่นี่ก็ได้เนาะหรือเบิ่ง
เพียครับโอ้ย
หรือเบิ่งพี่น้อง หน้านู่นโจโก
พูดอ่ะพูดอ่ะเฮงเฮ็ดใส่กล้องซ้ำ
อืม นี่ครับห้อยเป็นลำปีเลยดอกเจ้ากะ
พูดอ่ะ จะว่าสูงบ่สูงหรอครับเบิ่งรวดพูด
เข้าละ สูงครับโพดเด้อใหญ่โพดแม่นี่เนาะ
ครับเบิ่งท้ายเบิ่งหยังเลยครับ
เอ้า สมละครับพี่น้องเบิ่งโค่นหางเพิ่นบัด
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังครับปอกแข้งปอกขามีเบิดครับว่า ไงคมนี่ โอ้ยมันเบิดทด
หลังนี่ นอนได้พุ่นแล้วครับหลัง
เบิดเท่านี้แหละครับความใหญ่ความงามงัว
นี่หลังนี่นอนได้เลย ไปหามาจะใส่ก็ได้แท้แม่นางนี่แม่
แม่นางนี่ขี่รถจะว่าโอ้ย
บ่ บ่ผิดหวังเด้อครับ เอฟ ซี แม่นางนี่ถ้าเอาอยู่นี่ละ
ครับ
บ่ผิดหวัง
โทรมาหลายหลายตัวครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหมดโทร
ถึง
หางัว
เออ กล้ามเนื้อ
งัวงามแม่นางนี่ครับ
ถึงว่าศีรษะเนี่ยจักน้อยแต่ว่าก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับเนาะ
ครับ
สมกับการรอคอยอยู่ดอกครับได้มาแต่ละโตแต่ละโคมนี่ สมกับพี่น้อง
แต่ว่ากระซ่าอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าหายากครับ
แม่นี่นี่คู่หลายครับนี่
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ปานไหนสิออกอีกเนาะปานไหนสิออกอีกเนาะงัวงามมาว่าอยู่ครับเที่ยที่หาได้ครับ
คู่หลาย อืม นี่โคมที่สองนะครับเนาะ
นี่โคมที่สองครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ส่งหอดบ้านครับต่อรองได้กันกูตัว
ครับ ส่งกันทุกภาคเลยนะครับเด้อ
ครับ มีรถส่งครับมีรถส่ง
คุย คุยกันมาหลังไม่เนาะ
ครับ
ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตกทุกโค้งครับโค้งส่งนะครับเนาะ
ส่งคู่โคมครับ
มีรถรับส่งครับว่าไม่นี่ยืนง่ามบางเนาะเบิดไหม
เมืองเลยครับยืนนี่สวยครับ
เบิด เบิดสูงเถอเลยเลยครับเบิง งามงามงาม อ่ะบัดนี้ไปเบิ่งโคมที่สามครับ
บานนี้เบิ้งโค้ง
นี่บัดนี้เอาครับโคมที่สามเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ปื๊ดลูกแม่ <laughs> หนาขึ้นตะพื้ตะพื้ครับ พี่น้องก็จะหู้ตัวลูกพ่อใดหนาบรรทายหนาสิครับ
แม่นมาบอกกันถึงหูอยู่หรอกเนาะครับเนาะ
ประเภทหนาเล็กตันเบิ่งขาดิครับเด้อนี่ขา ขาใหญ่ เล็บงามขาตรงย่น โอ้หนางามครับกีฬา เบิ่งหุ่นดีซ้ำเบิ่งบรรทาย หนาหนาตึมสิเกินไผไปไปหรอครับบรรทาย เค เอฟ สามหนึ่งครับลูก เคเอฟสามหนึ่ง
เค เอฟสามหนึ่งเลยล่ะครับ
ได้กี่เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เขาเจ็ดเดือนเหมือนกันนะครับนี่
เจ็ดเดือน
นี่นี่ใบมันครับเกิดสามสิบธันวาคือกันครับเกิดสามสิบธันวาคือกัน
อ่านี่ใบมิดด้วยครับเด้อ นี่นี่ครับ ท่านว่าเกิดหกสี่เนาะ
ครับ
วันนี้แม่พ่อท่านทับไป
แม่เพิ่นทับแล้วครับนี่
ทับยังไงครับ
ทับบันอเมริกาบอกครับนี่
โอ้ทับเจ้าอเมริกา ทับสหรัฐอเมริกาตัวนี้
ได้สองรอบแล้วล่ะครับ
โอ้พันสองรอบเนาะ
ครับแต่ว่ากับท่านตรวจท้องนะครับตัวนี้ขายราคาทองเป้ากันครับ
อืมอืมขายหน้าทองว่างเนาะ
ครับ
พี่น้องมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นพี่น้อง แปดมิถุนาด้วยครับหกหาทับ ปีนาพลคอด ครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งลูกมันครับ
เบิ่งง่วมือนี้ครับเหนือคำบรรยายทุกคมนะครับเด้อนี่แหละ นี่บ่คำว่าเหนือคำบรรยายมันเป็นจังซี่บ่จักสิบรรยายว่าจังไดแน่เนาะ
นี่แหละครับ ลูกเคเอฟอ่ะ
โค่นหาง
มันบ่บอกก็รู้แล้วตัวนี้ <laughs> ได้ได้ประมาณร้อยยี่สิบกว่าแหละครับตั้งแต่ตัวนี้ไม่ได้วัดแต่ว่าแม่มันได้วัดอยู่ครับ
ร้อยยี่สิบห้าได้ไปครับนี่ ความสูง แม่สูงอะไรไหมครับ
แม่มันสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
แม่สูงร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ทับอเมริกาไป
ครับ
บัดนี้ลูกใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกแรกเลยครับ
มีมันได้สดครับพี่น้อง
ได้สดครับตัวนี้
แต่ว่าเว้าเว้าเลี้ยงเว้าเลี้ยงแม่นี่แม่เบิ่งมาแม่นี่น้อยกว่าหมู่เนาะ
ครับหน่อยก็มูครับ
คมที่สามแม่น้อยกว่าหมู่แต่ว่า
แต่ว่าลูกนี่พ่แพ้ดอกครับ <laughs> เลยเบิ่งลูกครับ
เหลือรับประทาน เบิ่งเบิ่งความหนาความย่นเพิ่งเด้อครับเด้อพุ่น
เบิ่งในเปียงหมดเลยโอ
ความห้นาความย่นความย่วยของเพิ่นครับเบิ่
ย เบิ่งเบิ่ง
งโค่นหางมางามแต่ เค เอฟ สามหนึ่งแม่ สอนบรรทาย เค เอฟ สามหนึ่ง เด้ นี่ครับแม่นางนี่ เล็กๆไม่ใช่ ใหญ่ๆแม่นางจัด <laughs> อันใหญ่ๆอ้วๆเนื้อหนานี่
ต้องของแม่นางครับ <laughs> คุณ
ต้องของแม่นางครับ พี่น้องล่อ
รอเบิ่งหลายอยู่ครับ
เอฟซี เอฟ ซีแม่นางล่อดนเนี่ยจักหน่อยแต่ว่ากับว่าผิดหวังครับ
โทรมา ครับ เพราะว่าก็สิรอโดนก็หายากยากครับง่วงเสีย
ขาใหญ่ขาตรงหนอกตั้งบ้านท้ายยกหนายก เป็นตาสั่งเถอะตัวนี้ไหมฮะ เบิ่งยังไงเป็นตาสั่งยำนั้น
<laughs> ลูกเคเอฟครับลูกเคเอฟตัวนี้ เบิ่ง มันบ่บอกก็รู้มันว่าพ่ออยู่กลางทงบ่เห็นแม่มันก็สิรู้อยู่ดอก
โอ้มันบ่มันบ่แพงลูกมาไหนตัวนี้เนาะ
บ่ครับ
อันไหนคนบายลูกดีอยู่
ฮู้ครับฮู้ฮู้ว่าตัวนี้ฮู้เบิด
เออ หนาเล็กตันเลยครับเพิ่นนี่
ลูกแรกพร้อม
ได้ลูกแรกพร้อมลูกสองในท้อง
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเลยครับบ่มีติงบ่มีต่อยหยังจักแนว
เพิ่นได้บัตรพระบี้ลูกดีตัวนั้นเบิ่งเลียลูก
ครับ เบิ่งเบิ่งหนังข้อโอ้ยผมว่า
อุบาทอุบายเนาะ หืม ไผเนาะสิได้ไปครอบครองเนาะ
พูดแล้วครับแดงแดงคักอยู่ด้วยครับนี่ตัวนี้แดงคักอีหลี
ผู้ที่เพิ่นมี มากระตังพุ่นละเนาะมีวาสนาพุ่นละครับได้
ครับ เง่าพร้อม
ได้ครอบครองของงามๆจังซี่ครับก็สิเป็นผู้เพิ่นมีบุญวาสนาพุ่นละ
ครับแล้วก็สดแล้วก็เง่าเบิ้งเขาหางเขาหยังดีเบิดครับ
อย่างผมนี่ก็สิได้ตะพาพี่น้องนี่ล่ะเบิ่งก็ได้ <laughs> ของงามๆจังซี่ สามโคมมื้อนี้ครับโคมนี่เด้ให้พี่น้องหลายไปเลยครับ
ตัวนี้สิบห้ากับห้าพันครับ
หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันอ่ะพี่น้อง
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับโคมนี่
ครับหน่อยก็โม่ครับตัวนี้หน่อยก็โม่
ส่งกันทั่วราชอาณาจักรไทยครับ
ส่งทัวร์แหละครับมีรถรับส่งหอดบ้านหอดซองครับ
มีรถรับส่งฮอดบันไดบันกักครับ
ต่อรองได้แน่ครูโตครับ
พี่น้อง ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือด้วยครับด้านภาคอีสาน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันจะยางมาให้คนเบิ่งแล้วพูดอะพูดอะ
ขั้นอยากได้ของงามๆนั่นหนาใหญ่แบบนี้ครับ
ต้องของแม่นางแหละครับ
ต้องของแม่น้ำอย่าลืมนะครับเด้อ แบนแม่นาง <laughs> ต่อไปติดแบนไว้นะครับอยู่ข้าง แม่นางเมืองพล <laughs> นี่ครับ
ครับ เบิ่งเบิ่งมันยางครับพูด
มันก็ผมก็ถ่ายได้มือมือได้มันงามไหม
<laughs> พูด
ผมถ่ายได้มือมือได้เนี่ย นี่ อ๋อ นี่ครับโอ้ อุบาทอุบาทเนาะอีหลาเอ้ย เบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งคมเบิ่งคมงามเพิ่นเพิ่นนี่ย่างไปใส่ละบัดเนี่ย
มูนไปใส่ละวัน
นี่ พูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะเอ้ย พูดน่ะ หืม หนาคักนะเนี่ยแต่อยากได้สิบุ อ่ะพี่น้อง
ไปเลย
ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้อนันต์ออนทัวร์นะครับเด้อ
ครับ
ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับเนาะสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ประจำขอบคุณหลายๆครับ ครับก็ขอให้ รวยๆนะครับเด้อเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำครับลำๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ทำการทำงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเนาะ
เอาจากบาทให้ตี
นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดินทางไกลทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ อุ้ยจักสิเรียกเอาโคมได้ดอกสองตัวนี้ สามโคมนี่
แน่นนะ เน้นหนาคอกเลยเด้อครับเด้อแห่งดีครับก็มาเบิ่งหนาคอกตีหนาคอกเลยแห่งดี
ครับ ขันไผบ่มีเวลามาเบิ่งหน้าคอกกะ
ครับโทษครับโทษเลยโดย
สั่งเลยครับ บ่เนี่ยสะอาดบ่ทันเด้คลิปเนี่ย
ครับโดย โดยมากกัน ซ่ากับว่าใครท่านจังหวะล่ะครับมันงาม
อืมสาวท่านโอ้งามครับกำเลยเนาะ
คือยังปล่อยไปบางคันละคนก็ติดตามหลายอยู่ครับ
ครับเบิ่ง
อยากให้แม่นางเอามาปล่อยอีกก็แบบนี้ว่าท่านว่า
แต่ละโคม แต่ละโคมแต่ละตัว อ่ะพอกันชิมนาใช่ไหมนะครับผมอนันต์ทั่วพอดวนแม่นางสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ